มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเช้านำยายโจมจ้า ลาบหมูเสร็จฮ้อนๆยายก็กินเลยนี่ อันนี้ป่น ผัก มาเด้อพี่น้องมาเด้อข้าวเช้า สายไป <laughs> ประมาณ แปดโมงกว่าเนาะ เฮ็ดแล้วก็กินเลย ร้อนๆ ยั่วยั่วจ้าบ่มีเครื่องในก็แซ่บเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่ มาเด้อจ้ามีแต่มีแต่หนังหมูจ้า แซ่บคือเก่าเฮ็ดยามใดก็แซ่บ มันมันคนกินแซ่บบ่รู้ <laughs> กินผักหยังก่อน บักเขือ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง สดเอาเลย ช่องรู้ว่าช่วงนี้ว่ารู้ว่าเป็นหยัง กินหยังก็แซ่บ <laughs> กินอะไรก็อร่อย ว่างมันเขาไว้ก่อน เดี๋ยวสิห่อ ยายกินกับป่นมื้อคืนผักผักอันนี้ก็เหลือ ผักสะเดาก็เหลือ เดี๋ยวก็เอากลับมากินอีกคือเก่านี่ สะเดาใส่นี่ สะเดา ทั้งใบทั้งดอก ยายโจมชอบจ้า แต่ก็ตอนบักพริกใส่น้ำก่อน ยายตั้งกล้องแต่ว่าเสียงหรือบ่เสียง เดี๋ยวปรับ อืม เสียงไปบ่ ป่นเหลือเมื่อคืน บ่ได้เป็นนี่นั่นเด้อพี่น้อง แบ่งไว้ ยายก็มาอุ่นร้อนๆกำลังร้อนเลย คุยลองเบิ่งกัน รสชาติยังเหมือนเดิมบ่ มันหนาวดอกหวะ เป๊ะ อากาศหนาวๆก็ดีอย่างหนึ่ง ของอยู่ของกินที่เราจงไว้เราบ่ได้เข้าตู้เย็นมันก็บ่ บ่เสีย เอามาอุ่นร้อนๆ ถึงว่ามีอิหยังมันก็ตายเบิดมันร้อนเนาะ กดบึบๆอยู่ บ่ซื้อหลายซื้อน้อย เมื่อใดอวบๆเป็นตาแซ่บ จั่งใดจักว่าอืม มื้อหนึ่ง เวเวลามื้อหนึ่งนี่ ช่วงเช้าไปหาหนาว หนาวจนได้หาถุงเท้ามาใส่ หลังจาก ห้าโมงไปหา บ่าย ร้อนบัดนี้เอ้า คนมันก็บ่ไหวแล้ว อากาศ ยายส่ง สิเป็นหวัดห่าเที่ยกลางวันเราอยากนอนเนาะก็ผู้เฒ่าก็คือ ลางเที่ยก็อยากนอน เงียบไปจักนิดหนึ่งตื่นขึ้นมาเอาแล้ว เว้าเสียงเมิบๆแล้ว ยายก็กินยารัดแล้วก็ไข้ ปล่อยไว้ได้ ต้องกินยารัด แซ่บลาบหั้นนี่พี่น้อง อืม ห่างเทื่อก็กินได้เด้อเผ็ด กินได้สบายบื้อเลย ห่างก็กินบ่ได้ ถือบ่พริกหน่อยๆก็คือเผ็ดได้ บ่เฮ็ดผักกินหรอกพี่น้อง ผักที่เกิดธรรมชาติ เรื่องสวนเนาะยาย ผักนอกหรือว่าผัก บัวบกหลาย ยายน้ำสวนมีเบิด มีลำละ เงาต้นมะพร้าว มันก็ขายดีอยู่ก็ยาย ขี้คร้านหาเก็บ จำนี่ละจ้า มา คุยรับ น้ำยายเลยจ้า จำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะหลายนาทียายก็ตัด